สวัสดีครับ เว็บไซต์คลองด่านคาทอ ดอท คอม ครับผม วันนี้เราจะรีวิวรถเวสป้าตัวใหม่ล่าสุดเลย เป็นรุ่นงานเกรดไฟเบอร์ทำสีอบนะครับ เป็นสีสีพ่นแบบเงาๆอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีสีบอลออกเงินๆนะครับ แล้วก็มีสีแดง สีดำ ทั้งสามสีนี้เป็นสีพิเศษหมดเลยนะครับผม ต่างจากตัวเก่าก็คือจะเพิ่มเห็นไหมฮะ บังลมหน้าและกล่องเก็บของด้านหลังนะฮะ สวยงามมาก ตัวนี้ก็จะมีมอเตอร์สองตัวนะครับ เป็นมอเตอร์ สิบสอง โวลต์และแบต หก โวลต์ สี่จุดห้า ต่อพ่วงกันให้เป็น สิบสอง ก็คือแบต สิบสอง โวลต์นั่นเองนะครับ ระบบตามเดิมเลย ต่างกันที่มีตรงนี้และตรงนี้นะครับผม รุ่นนี้จะมีแค่สามสีเท่านั้น สีนี้ สีแดงและสีดำนะครับผม ไฟหน้าก็จะมีไฟหน้าและไฟท้ายปกติเลยนะครับ ระบบตามเดิมนะครับ สตาร์ทรถ ตรงนี้ปุ่มเปลี่ยนเพลงนะครับ อันนี้ปุ่มแตรนะครับ เล่น ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ และมีบลูทูธนะครับ กดปุ่มนี้ อ่า เสียงนี้คือปล่อยสัญญาณบลูทูธนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเพลงที่รถที่มีมาให้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า โอเค อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นสวิตช์เกียร์นะครับ ใช้คู่กับคันเร่งเท้านะครับผม รุ่นนี้จะเป็นแบบสองล้อหน้า สองล้อนะครับ เป็นแบบสองล้อ มีล้อหน้าหนึ่งล้อหลังหนึ่ง และมีล้อพ่วงข้าง สามารถถอดออกได้นะครับผม โอเค ลักษณะโดยรวมของสินค้าประมาณนี้ครับ นี่ดูไฟหน้า ไฟตรงนี้สวยงามนะครับ งานละเอียด โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ